มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้ออยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันลอยกระทงประจำปีนี้นะครับ มีประชาชนบางส่วนเลือกใช้บริการลอยกระทงออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ต่างๆของหน่วยงานรัฐหรือว่าหน่วยงานเอกชนที่มีการให้กรอกข้อมูลต่างๆเพื่ออธิษฐานขอพรวันลอยกระทงออนไลน์มิจฉาชีพอาจจะอาศัยโอกาสดังกล่าวสร้างเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกลวงให้ประชาชนกรอกข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลทางการเงินเช่นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์หมายเลขบัตรประชาชนเลขที่บัญชีธนาคารเลขบัตรเครดิตรหัสหลังบัตรสามหลักรหัส โอ ที พี เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบไม่ว่าจะเป็นการนำข้อมูลไปเข้าถึงบัญชี Facebook ไลน์ โดยมิชอบแล้วไปหลอกยืมเงินผู้อื่นหรือใช้บัตรเครดิตรูดซื้อสินค้าหรือถูกโอนเงินจากบัญชีธนาคารหรือไปแอบอ้างทำเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับแนะนำแนวทางการป้องกันก็คือให้ระมัดระวังเว็บไซต์ปลอมหากต้องการจะเข้าเว็บไซต์ให้พิมพ์หรือว่ากรอกชื่อเว็บด้วยตนเองอย่ากดลิงก์ที่แนบมากับอีเมลหรือว่าข้อความที่ไม่ทราบแหล่งที่มาหากมีการขอข้อมูลในส่วนที่ไม่จำเป็นก็ให้สันนิษฐานว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ